เอาละค่ะ มาคุยกันต่อนะคะ กับรายการ News Hour ค่ะ พี่โสวันนี้ โอ้โห คุณผู้ชมก็ติดตามเราอยู่นะ หลายๆคนก็บอกว่าวันนี้พี่โส บอกพี่โสเจาะยางปล่อยลม <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> เจอไปหลายดอกเลย <chuckles> วันนี้
อืม
<chuckles> อ้าว แล้วก็มีอีกหลาย
ก็เฮฮาบอกรายการนี้เป็นรายการบันเทิงเชิงข่าวไง
ค่ะ เตือนซะหน่อย
รายการไม่ซีเรียสไม่ไม่ซีเรียสรายการเป็นรายการบันเทิงเชิงข่าวฉะนั้นก็อย่าไปเอาจริงเอาจังกับรายการนี้มากมายเราให้ความขบขันอารมณ์ขันร่าเริงยามที่บ้านเมืองมีทุกข์อยู่นะอ่า
เตือนซะหน่อย ค่ะ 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 ใช่ใช่
เออ
ก็เตือนซะหน่อย เตือนซะหน่อย
ครับ
เอ่อ ว่าสไตล์หรือว่าคอนเซปต์รายการเราเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
โอ้ อ่ะ ก็เนี่ยหลายท่านก็ เอ่อ บอกมุกวันนี้พี่โส โอ้โห แบบหลายมุกเลยอะ
อืม
<chuckles> โอเค ก็ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์
อ่า
กดแชร์ กดเลิฟด้วยนะคะ ก็ เอ่อ หลายท่านก็แสดงความเห็นมา ก็ลองไปอ่านกันดูแล้วกันว่าในเรื่องบางข้อความก็อ่านออกอากาศไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะคะพี่โส
อืม <chuckles>
<chuckles> อ้าว
คงคงคงเป็นคำสวดคงเป็นคำสวดอีกแบบหนึ่งอ่ะ
โอเค <chuckles> ใช่
น่าจะเป็นคำคำสวดอีกแบบหนึ่งนะอ่า
มีเรื่องที่บอกต้องไปปรึกษาคุณหมอลองดูเนี่ย หลายคนเลยแสดงความเห็นมานะ
อ่า ครับ
อ่า อ่าโอเคค่ะ
<chuckles>
ติดตามกันอยู่นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ผ่านการแชร์ การกดไลค์ กดเลิฟนี่แหละค่ะนะ อ่ะ พี่โสค่ะ ทีนี้เรามาเรื่องโควิดบ้างค่ะ ก็วันนี้มีการประชุมสบคนะคะ ก็มีการคลายล็อกกิจการทั้งหมดสิบ สิบกิจการ เอิ่ม
อ่า
ก็เป็นไปตามที่เผยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็อย่างเช่น โรงหนัง ร้านเล็บ ร้านนวด สปา ร้านสัก ฟิตเนส อะไรประมาณนี้ค่ะ ศูนย์เด็กเล็ก ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ แนวนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ที่ยังปิดอยู่ก็คือศูนย์ประชุม แล้วก็ศูนย์แสดงสินค้านะคะ เอ่อ
โรงเรียนโรงเรียน
<coughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าคือต้องไปดูนะคะว่าท่านอยู่ในหมวดกิจกรรมใด เพราะว่าในแต่ละกิจกรรมอ่ะ มันจะมีรายละเอียดอยู่ว่าเปิดได้ เปิดได้เนี่ย แต่ว่าต้องยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ นักดนตรีที่เล่นในร้านอาหารอย่างเงี้ย เล่นได้นะพี่โสค่ะ แต่มีข้อกำหนดก็คือว่าต้องเล่น เอ่อ ร้าน การเล่นดนตรีในร้านอาหารเปิดดำเนินการได้จำกัดนักดนตรีไม่เกินสามคน
อ่า
และนักดนตรีต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แต่นักร้องให้ถอดหน้ากากได้นะคะ เฉพาะเวลาร้องเพลงอย่างเงี้ย ห้ามสัมผัสคลุกคลีกันระหว่างนักร้องนักดนตรีและลูกค้า
อ๋อ
ต่างคนต่างเล่น ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างกินกันเอ่อ
เออ
ห้ามไปสัม- สัมผัสคลุกคลีกัน <chuckles>
อย่างน้อยสุด
เป็นต้น
อย่างน้อยสติสมประกอบนะที่ให้ร้องเพลงให้ถอดหน้ากากนะ
<chuckles>
นะ ยังยังมีสติสตังอยู่สติสตังอยู่ว่า
ลงละเอียด ใช่
คือคงจะบอกว่าถ้าถ้าไม่ใส่ไปเนี่ยนะบอกว่าโอ้โห นักร้องประเทศไทยนี่ สวมหน้ากากร้องเพลงได้ถือว่า ถือว่าสุดยอดนะ เพราะทุกวันนี้อาชีพสื่อมวลชนที่ต้องสวมหน้ากากออกทีวีถ้าอยู่ในห้องสตูดิโอใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่ค่ะ
เป็นประเทศเดียวเป็นประเทศเดียวในโลก ประเทศเดียวในโลก
อืมค่ะ
ที่ ผู้ผู้ดำเนินรายการหรือว่า commentator ต่างๆอยู่ในห้องสตูดิโอ สวมหน้ากากออกเทเลออกทีวีคนก็เห็นแต่ลูกตาคนก็เห็นลูกตากับหน้าผาก
ค่ะ ทีวี ค่ะ ค่ะ
นะไม่รู้หน้าตาคนนี้ออกก็เป็นยังไง
ค่ะ
เป็นประเทศเดียวในโลกจริง
อืม อืม
ก็ไม่แปลกเรามีผู้นำอย่างนี้ก็
เนาะ
แบบเดียวในโลกเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นอะไรอะไรมันก็หนึ่งเดียวในโลกเหมือนกัน
<chuckles> หนึ่งเดียวในโลก <chuckles>
โดยเฉพาะยิ่งยิ่งเขียนเรื่องเรื่อง
บ๊วยแลนด์นะบ๊วยแลนด์
เรื่องเรื่องบวยๆนะอ่า
<chuckles> บ๊วยแลนด์อีกนะ <chuckles>
อะไรที่บวยนะ
เนี่ย
เราต้องมาก่อนนะนะ
ค่ะ เออ <chuckles>
อะไรที่บวยและห่วยอย่าลืมเราเป็นอันขาดนะ
<chuckles> โอ้โฮ
ยุคนี้ยุคนี้
เป็นท็อปของ ท็อปของบ๊วย อย่างงี้ ท็อปของบ๊วย
ใช่
<chuckles> เนี่ย เนี่ยนะคะ ก็เนี่ยแหละ อ่า หนึ่งในนั้นก็คือ คือท่านต้องไปดูนะคะว่า ท่านอยู่ในกิจกรรม กิจการไหน แล้วก็เขาจะมีรายละเอียดลงไป อย่างเงี้ย อย่างเมื่อสักครู่ที่นง
เอ้มันตลกนะว่าตลกนะคุณโนดีว่า
ค่ะ ค่ะ ๆ
อยู่ในห้องเย็นในห้องอาหารร้องเพลงเนี่ย ช่วงร้องเพลงเนี่ยจะเหมือนหนังอินเดียว่าเออช่วงนางเอกเต้นระบำเนี่ยจะไม่มีเสือมากัดจนผู้ร้ายจะไม่มาฉุดข่มขืนใช่ไหมให้นางเอกนี่วิ่งรอบภูเขาวิ่งรอบต้นไม้สามรอบสี่รอบวิ่งขึ้นเขาสามลูกก่อน
ค่ะ อืม เออ ตเต้นให้เสร็จก่อน
จนกว่านางเอกจะ จะจะจะหยุดร้องเพลงก่อนแล้วถึงจะมีโรคระบาดมาหรือจะมีเสือมากิน โจรจะมาฉุดฆ่าข่มขืนหรือโจรจะมาปล้นหรือตัวร้ายจะโผล่มาใช่ไหมเพราะตอนร้องเพลงนี่ตัวร้ายก็ต้องระบำร้องเพลงด้วยนะ
เออ เออ ค่ะ ค่ะ ร้องด้วยกัน
พอ พอร้องด้วยกันพอร้องเสร็จปุ๊บก็จะมี
ร้องด้วยกันเต้นด้วยกัน
action ต่อ action ต่ออันนี้ก็เหมือนกันเขาอนุมานนะว่าช่วงโควิดเนี่ยคงจะเลิกระบาดตอนช่วงนักร้องยกเว้นให้ช่วงนักร้องร้องเพลงอ้าปากร้องเพลงคงจะหยุดร้องเพลงคงจะหยุดระบาดก่อน
อืม ร้องเพลง
จากบรรดาผู้ที่เข้าไปนั่งกินอาหารนั้นซึ่งก็ต้อง
เออ
เปิดหน้ากากเหมือนกันนะ นักดนตรีก็
ใช่เพราะทานอาหาร
ใช่ใช่ใช่
อืม
และฟิตเนสเนี่ยเวลาวิ่งบนวิ่งบนสายพานเนี่ยนะ จะให้วิ่งแล้วสวมหน้ากากด้วยหรือเปล่าไม่ทราบตอนยกน้ำหนักเนี่ยนะฮึดฮึดฮึดที่ต้องสวมหน้ากากด้วยไหมหายใจทันหรือเปล่า
ค่ะ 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 เออ
ชกกระสอบทรายสวมหน้ากากด้วยไหม
ค่ะ
<laughs> เป็นคำถามที่น่าจะหาคำตอบอย่างยิ่ง
โอ๊ย เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียด รายละเอียดลงมาให้อีกทีหนึ่งอะ อย่างฟิตเนสอย่างเงี้ย
ถ้า
ลง
ถ้าถ้ามันเชื้อโรคเยอะนะในสถานที่ต่างๆเช่นร้านอาหารเนี่ยเออช่วงเปิดนะเปิดปากเนี่ยกินข้าวกินปลาเนี่ยเชื้อโรคไม่ไม่ไม่มีติดเชื้อไม่ระบาดใช่ไหมหยุดระบาดชั่วคราวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
รอคนกินอาหารเสร็จก่อนแล้วสวมหน้ากากก่อนแล้วค่อยระบาดใช่ไหม
อืม ค่ะ เออ เนี่ยนะคะ
เมื่อมันไม่มีก็ไม่มี
เอ่อ อืม
จะมาว่างเว้นเวลาได้ยังไง
<chuckles> ใช่ เอ่อ อันนี้ฟิตเนส ฟิตเนสนงยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนงขออนุญาตเช็กอีกทีหนึ่ง ก็คือ เอ่อ อย่างเช่น อ่า โรง เอ่อ โรงหนัง เมื่อกี้บอกโรง ร้านอาหารใช่ไหมคะ โรงหนังก็เปิดได้ เปิดได้ถึง สามทุ่ม แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร แล้วก็ลดจำนวนเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมีเวลามีเวลาวิ่งกันแข่งออกจากโรงแล้วก็กลับบ้านเวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ออกจากโรงหนั่งอ่ะแล้วออกจากที่จอดรถเนี่ยแล้วกลับถึงบ้านอ่ะเวลาหนึ่งชั่วโมง
ใช กลับถึงบ้าน
หนึ่งชั่วโมงอ่า
ค่ะ ใช่ ถ้าใครชอบดูหนังรอบเย็น ต้องรอบเย็นแล้ว รอบดึกไม่ได้เกินเคอร์ฟิว
อ่าใช่ใช่
อ๋อ ต้อง เขาเขามีขยับเคอร์ฟิวไปที่
ใช่
สี่ ทุ่มด้วยนะคะ
ก็ใช่ไง
แล้วเราก็
คือรอบทุ่มรอบทุ่มเลิกสามทุ่ม
อืม ใช่ ก็รีบ
อืม
ขึ้นรถ แล้วก็กลับบ้านให้ทันเคอร์ฟิวสี่ทุ่ม
อ่า หูตา หูตาเหลือกกลับบ้านให้ได้ให้ทัน
ใช่ <chuckles> เอ่อ เคอร์ฟิวขยับเป็น สี่ ทุ่ม ถึง ตี สี่ นะคะ อา แล้วก็กิจการ กิจกรรมที่คลายล็อกนี่คือเริ่ม หนึ่ง ตุลาคมนะคะพี่โส เอ่อ นวดบ้าง ลองดูนวด นวดก็คือต้องแบบนัดแค่นั้น คือเปิดได้ทั้งนวดทั้งสปา แต่ว่าต้องนัดล่วงหน้า จำกัดเวลาบริการไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อคน สอง ชั่วโมงต่อคน แต่ว่ายังไม่ให้เปิดบริการอบไอน้ำ นะคะ
คือคือการนั่งลงหน้ากับไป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 โผล่หน้าตอนนั้นมันต่างกันยังไงไม่ทราบ นะ
ไม่ คนมันจะได้ไม่ไปชนกันเยอะมั้งคะพี่โส
ก็แขกสมมติคนมีคนพนักงานเท่านั้นสิบคนเนี่ย คนไปยี่สิบคนมันก็นวดแค่สิบคนน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าห้าม
แล้วจะให้เป็น
walk ห้าม walk in ไง แบบต้องนัด
อ่าเนี่ย
ต้องนัด ถึงจะ ถึง ถึง ถึงไป ไม่ใช่ว่าอยากจะไปก็ไป แล้วก็ทุกคนก็จะคิดว่าอยากจะ จะไปก็ไป แล้วเดี๋ยวไปรุมกันอยู่ที่ ที่สปา
ก็ก็ถามมันเต็มมันเต็มมันเต็มเขาแค่แค่นี้ค่ะก็เต็มพนักงานไม่ว่างก็เข้าไปเขาไปนั่งรอ
อย่างเงี้ยมั้ง เต็มเขาก็ต้องไม่ต้องเข้าอยู่แล้ว
ก็กาง ก็ไปกางเต็นท์นอนรองั้นเหรอ
เออ <laughs> เพราะว่าถ้าเขาเต็ม ใช่ไหม เขาก็รับลูกค้าไม่ได้ เขาก็ไม่ให้ลูกค้าเข้าอยู่แล้วใช่ไหม
คือบอกว่านี่นะบอกว่าเดินเดินอยู่เนี่ยมันเกิดเมื่อยขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณต้องนัดตอนไหนนัดยังไงอ่ะก็ประตูเปิดอยู่อ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาแล้วคุณจะรู้ได้แล้วคุณคุณจะรู้ได้เขานัดหรือไม่นัดคุณจะรู้ได้ไง
ก็พี่พี่โส
เจ้าที่ไปตรวจดูเหรอ
ก็ <chuckles> ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปตรวจขนาดนั้นหรือเปล่า ไม่ หรือว่าถ้าพี่โส พี่โสจะเข้า พี่โสต้องยืนอยู่หน้าร้านเขาก่อนแล้วโทร โทรนัด เขาก็บอก "อ๋อว่างค่ะ"
<chuckles>
<chuckles> พี่โสถึงเข้า
อ๋อนี่อ๋อ อ๋อนี่ประเทศไทยใช่ไหม ประเทศไทยใช่ไหมวิธีการแบบไทยๆใช่ไหม
ก็เหมือนแบบ ที่ ร้านอาหารดิลิเวอรีไง <chuckles>
มัน มันจะมีอะไรที่อย่างฮามากกว่านี้อีกไหมเนี่ยฮะ
เออ ถ้าสมมุติเมื่อย ๆ เดินเมื่อยอยากนวด ยืนอยู่หน้าประตูยังอย่าเพิ่งเข้าต้องโทรถาม โทรนัดก่อน อ่ะ พี่โสหลุดไปเดี๋ยวรอพี่โสกลับมานะคะ โอเค นี่เรื่องของร้านนวดสปา ก็คือให้เปิดได้แต่ว่าต้องนัดล่วงหน้าและให้บริการไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อคน ยังไม่เปิดบริการอบไอน้ำ สามารถเปิดบริการที่ใช้น้ำเพื่อสุขภาพในกิจการสปาได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องได้วัคซีนแล้ว หรือว่ามีผลตรวจ เอ ที เค หรือว่า พี ซี อาร์ เป็นลบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือต้องได้ คนที่เป็นลูกค้าต้องได้วัคซีนแล้ว หรือว่าต้องมีผลตรวจ ผลตรวจโควิดก่อน พี่โสคนที่จะเข้า คนที่จะเข้า เอิ่ม นวดกับสปาเนี่ย ก็คือต้องมี ต้องได้วัคซีนแล้ว หรือถ้ายังไม่ได้วัคซีนต้องมีผลตรวจ เอ ที เค กับ พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยค่ะ
อืม
<chuckles> ต้องพก
<chuckles>
พกไป พก พกใบนี่ วัคซีน ฉีดวัคซีนกับพกใบตรวจ
ถามว่าถามว่าคนที่เขาต้องการลูกค้าเนี่ยนะเขาจะเคร่งครัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ฮะเขาตรวจส่วนใหญ่เขายื่นมือตึ๊บอุณหภูมิใช้ได้ก็โอเคแล้วนี่ใช่ไหม
อา มันก็เข้าไป
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนี่ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไม่คุณจะเข้าห้างเข้าไหนก็แล้วแต่เนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อยื่นมือปั๊บปุ๊บอ่าอ่าก็เออก็โอเคเขาไม่ต้องตรวจเอทีคงทีเคเนี่ยถามเรื่องวัคซีนคุณเลย
ค่ะ ค่ะ เข้าร้านสะดวกซื้อ
นะคุณก็เดินหมุนเวียนในห้าง
อันนั้นเฉพาะ อันนั้นเฉพาะร้านสะดวกซื้อไง <chuckles>
เพื่อความสะดวกไง
เพราะว่าร้านสะดวกซื้อ
นะ
แต่ถ้าเป็นร้าน ส นวดร้านสปาต้องมี มี ใบตรวจ ใบฉีดวัคซีน
อ่า
กับใบตรวจ พี ซี อาร์ กับ เอ ที เค
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าพนักงานที่ฉีดวัคซีนพนักงานที่นวดและฉีดวัคซีนหรือยังอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเจ้าของกิจการที่ต้องมั่นใจว่า
ใช่ค่ะ
พนักงานที่นวดนั้นฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้วท่านถึงยอมให้มานวดใช่ไหมล่ะ เพราะเขาก็กลัวติดเชื้อเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ต่างต่างคนต่างกลัวซึ่งกันและกัน
แล้วเขาก็ต้องถามด้วยแหละว่า ถ้าสมมุติลูกค้า อย่างเงี้ย เขาก็คงจะต้องถามว่า ลูกค้าฉีดวัคซีนหรือยัง เงี้ย
เขาเขาไม่ถามเขาถามว่าเขาไม่ถามเขาไม่ถามเขาจะถามว่านวดอะไรคะ
เขาก็กลัวว่าร้านเขาต้อง
กี่ชั่วโมง
<laughs> เอาแบบนั้นใช่ไหม?
นั่นคือ นั่นคือ แต่เป็นเป้าหมายที่สำคัญเขา
ค่ะ
ไม่ถามว่าฉีดวัคซีนหรือยังครับผม <chuckles> ฉีดวัคซีนนี่ครับฉีดแล้วเนี่ย ฉีดแล้วกี่เข็มสองเข็มฉีดอะไรคะซีโนแวคหรือเปล่าที่แอสตราเซเนกาหรืออะไรไฟเซอร์หรือคะเนี่ยถามอีกไหม
เออ
<chuckles>
ไม่ คง คงไม่ คงไม่รู้ว่าจะถาม ข ขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่า
แต่ว่าเขาก็คงกลัวว่าต้องกลับมาปิดอีก
อ่า
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า กว่าเขาจะได้เปอ เปิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมยังเห็นมีข่าวว่าอาบนวดไหนนวดที่ไหนแล้วปิดแล้วติดโควิดจะติดจากจากพวกไอ้บาร์พวกผับทั้งนั้นนะเล้าทั้งนั้นนะ
Lounge อาผับบาร์
นะ
อืม
โดยที่เจ้าหน้าที่เอาหูไปนาวตาไปไร่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ที่ปล่อยให้เกิดขึ้นมาแอบปิดแอบปิดแอบเปิดกันถึงเกิดเจนใหญ่เกิดขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะ
ค่ะ <chuckles> อ่ะ โอเค นี่เรื่องกิจกรรมกิจการนะคะ ที่ว่าเปิดคลายล็อกอะไรนี่คะ แล้วก็มีเรื่องลดวันกักตัว ก็คือสำหรับ สำหรับคนที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยค่ะพี่โส ปัจจุบันนี้เราให้กักตัว สิบสี่ วันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือปรับใหม่ ล่นระยะเวลากักตัวลงมา สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วให้กักตัวเหลือ เจ็ด วัน คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนให้กักตัว สิบถึงสิบสี่ วัน ค่ะ
อืม
เออ บอกสำหรับการเดินทางเข้าประเทศทางอากาศ กักตัว เจ็ด วัน ทางน้ำและทางบกกักตัว สิบถึงสิบสี่ วัน ทำไมอ่ะ
<chuckles> มันคือคือเอ่อเอ่อหมายความว่าทางทางอื่นเนี่ยเชื้อโรคไม่สามารถเข้าเยจะถึงได้บ้างใสเชื้อเชื้อเชื้อโรคมีทางเลือกนะ
เออทางอากาศกักแค่สิบ
นะ
แค่ เจ็ด วัน แต่ทางอื่นต้อง สิบถึงสิบสี่
อ่า
วันเออ
คือคือคือไวรัสไม่สามารถบินได้สูงขนาดเอ่อสามหมื่นฟุต
<chuckles> ถึงให้กักแค่ เจ็ด วันใช่ไหม <chuckles>
ใช่
เออ <chuckles> โอ้ เนี่ย อ่ะ ก็เรื่องกักตัวนะคะ แล้วก็เรื่องของ อ่า พรกฉุกเฉิน ก็ตามนั้นก็คือ สอง เดือน ขยับไป สอง เดือน ถึงสิ้นพฤศจิกายนค่ะ
โอ้ย ถึงสิ้นปีนู่นแหละสุดท้ายเขาไม่ยอมเลิกหรอก
ค่ะ
เขาอ้างสารพัดอย่างละไม่มีทางฉุกเฉินน่ะเครื่องมือหากินเขา
ค่ะ ค่ะ ขยับออกไป ซึ่งพี่โสรู้ไหมว่าพรกฉุกเฉิน เอ้ย ไม่ใช่ พรบ แก้ไขร่างพรบโรคติดต่อค่ะ ที่ครม.เคาะแล้ว แล้วก็ไม่กล้าประกาศใช้เนี่ย วันนี้มีของเพื่อไทยอยู่คนหนึ่ง เป็นคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของเพื่อไทย สสอุบลนะคะ เขาบอกว่า อย่างสังเกตดูซิว่าทำไมแก้ไขปรับปรุงเสร็จแล้วนะ พรบโรคติดต่อ แต่ทำไมไม่กล้าประกาศใช้ อาจจะเป็นเพราะว่าห่วงว่าต้องนำเข้าสภาเพื่อรับรอง แต่อาจจะถูกคว่ำในสภาหรือเปล่า อะไรเงี้ย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะต้องลาออก
อืม
เพราะว่าถ้าพรบถูกคว่ำ
อ่า
ก็เลยไม่ยอมไม่กล้านำเข้าสภา แล้วก็ต้องต่อไปอีกสองเดือนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของ
อืม
เอ่อ เพดานเงินกู้ด้วย เพดาน เพดานกู้ต้องขยับออกไปอ่ะ ก็อาจจะถูก
ใช่
คว่ำหรือเปล่า
วัวไงวัวสันหลังหวะวัวสันหลังหวะ
อืม น่าใช่ เนี่ย เราก็ต้องอธิบายอ่ะ คือยังไงต้องอธิบายว่าที่แก้ไขที่ให้เหตุผลมาโดยตลอดเวลาว่าที่ต้องใช้พรกฉุกเฉิน เพราะว่าการแก้ไขพรบโรคติดต่อยังไม่สำ มันยังไม่เสร็จ แต่นี่คือเมื่อเสร็จแล้ว แล้วทำไมถึงยังไม่นำมาใช้ แล้วก็ยังต่อพรกฉุกเฉินไปอีกตั้งสองเดือน อย่างเงี้ย คือต้อง ต้องอธิบายอ่ะ
ขอยื้อยื้อซื้อเวลาไปก่อนไงยื้อเวลาไปก่อนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ป่านนั้นน่ะพฤศจิกางบเพิ่งออกมาฉุดเฉิดฉายงบประมาณของใหม่จากตุลาก็มาใช้จ่ายสบายๆคล่องคอแล้ว
เนี่ย อืม
ใช่ไหมล่ะอ่า
อืม
งบประมาณใหม่ออกมาคล่องคอพอจะทำอะไรได้ไหมมีกล้วยเกยแจกบ้างงบนั่นงบนี่สบายๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ย อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงนี้มันมันแผลมันยังยังไม่แห้งอ่ะมันยังมันแสบๆอยู่ใช่ไหมยังไม่ตกสะเก็ดใช่ไหมยังไม่ตกสะเก็ดอ่ะก็ต้องหวาดผวาอยู่งัวงัวสันหลังหวานนะเป็นอย่างนี้
ค่ะ แผลสด ค่ะ แผลจากครั้งไหน
อ่ะ
ครั้งที่อภิปรายซักฟอกนี่เหรอ?
นั่นนี่ไง ตอนนี้ ตอนนี้ใช่ไงใช่ไง
ค่ะค่ะ
นะ อืมอืม
<chuckles> ลายแผลไงต้องถาม
คน
<laughs>
คนเขาจ้องดูอยู่ตอนนี้ว่าจะขอขอขอเอาคืนบ้างสิขอขอสักดอกหนึ่งนะขอสักเอาคืนสักดอกหนึ่งนะ
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เออ
ต่อต่อ
ค่ะ ค่ะ ก็ อ่า นี่คือเรื่องของกิจกรรมกิจการทั้งหลายนะคะ จริงๆมีเรื่องวัคซีนด้วย แต่เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องพูดอีกทีนึง วันนี้มีผู้ประกอบการร้านอาหาร สามสิบเก้า รายพี่โสเข้าไปฟ้องแพ่งนายกกับพวกนะ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ ก็คือข้อหาคือ เอ่อ บริหารสถานการณ์โควิดผิดพลาด แล้วก็ออกพระราชกำหนด เอ่อ ประกาศข้อกำหนดต่างๆ โดยไม่เห็นใจประชาชนแล้วผู้ประกอบการ กลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหาร สามสิบเก้า รายนี้เรียก เรียกค่าเยียวยา ห้าสิบ ล้าน
อ่าอย่าเงินภาษีประชาชนไปจ่ายนะก็ศาลตัดสินให้ผิดอ่ะอย่าภาษีของเราไปจ่ายให้นะควักกระเป๋าเอง
บาท เนี่ย เนี่ย อืม
เงินเยอะนี่
เนี่ยค่ะ ใช่ ก็วันก่อนหน้านี้ที่มีคุณป้าคนหนึ่งไง ที่มีเจ้าหน้าที่ไปจับเขาอะ แล้วเขาโวยจำได้ไหม ได้มีแต่สั่ง มีแต่สั่งอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีแต่สั่ง เออ ช่วยอะไรบ้างไหม
ใช่
สั่งอย่างเดียว เจลสักขวดก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่
แล้ววันรุ่งขึ้นตำรวจเอาตะกร้าเจลไป ไปให้ <chuckles> เนี่ยก็เนี่ยเหมือนกัน
อืม
<chuckles> โอ้มีแต่สั่ง
<laughs>
แล้วบริหารสถานการณ์ผิดพลาด แล้วบอกว่า คือตัวแทนวันนี้มี มี เอ่อ คนนี้คือ วันนี้คุณด้วงไป พี่ด้วงดวงฤทธิ์บุญนาค เจ้าของร้านอาหาร เป็นตัวแทนผู้ประกอบการ
อ๋อ
สามสิบเก้าราย
เขาโจทย์เก่าเนี่ยใช่ไหม
ใช่ โจทย์เก่า ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โจทย์เก่าสมัยสุวรรณภูมินั่นนี่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
สถาสถาปนิกใช่ไหม
ตรงเทอร์มินอล
สถาปนิกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าคุณดวงฤทธิ์เขามีร้านอาหารด้วย เขามีร้านอาหารอยู่
อ๋อ
ก็เขามาอีกคนนึงก็คือนางสรัตนมณีพลกล้าทนายความ แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไปยื่นฟ้องนายกกับพวก เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นมาจากการบริหารงานผิดพลาด ทั้งเรื่องการเตรียมพร้อมการจัดสรรวัคซีนการออกข้อกำหนดอะไรต่างๆ แล้วครั้งนี้เป็นการฟ้องแพ่งแบบกลุ่มนะคะ แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้านอาหารไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ ภาครัฐเนี่ยออกประกาศข้อกำหนดโดยไม่เห็นใจประชาชน ต้องการให้รัฐจ่ายเยียวยา แล้วก็ชดเชยผู้ประกอบการที่เสียหายจากการหยุดกิจการชั่วคราวค่ะ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ว่าโดนกระทบแค่ สามสิบเก้า รายนี้หรอก กระทบกันมากมายอะสำหรับผู้ประกอบการ
ใช่ทั่วประเทศอ่ะ
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารน่ะใช่
ทั่วประเทศทุกแห่งอ่ะสปงสปงสปารวมหมดนี่ที่ประกาศประกาศเพิ่งเปิดมาทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ ใช่ ก็โดนจากคำสั่งทั้งนั้นน่ะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเครือข่ายประชาชนป้องปกป้องประเทศคปป.ของคุณหมอกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีอะค่ะ เป็นเลขาธิการของเครือข่ายนี้นะคะ ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์และพวกเช่นเดียวกัน กรณีเรื่องโควิดเนี่ยแหละค่ะ อืม
โอ้คดีเยอะนะ
อืม
ชีวิตจะมีความสุขได้ไงคดีเยอะขนาดนี้ฮะ
แล้วนี่ประชาชนฟ้องนะ
ใช่
ประชาชนฟ้องอืม
ใช่ ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงมีมีอ่าถ้าหากว่าตอนนี้เป็นว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
อืม <chuckles> ใช่ ใช่
ถ้าเกิดวันนั้นมาถึงแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นว่าที่แล้วเนี่ยเป็นอดีตเต็มตัวน่ะก็ชีวิตไปขึ้นศาลอย่างเดียว
ค่ะ อืม อืม
นะหลายคดีอ่ะ
ใช่ไหมก็มีหลายคดี หลายคดีที่จะตามตามมา
คือเขา ใช่เขาฟ้องพัวพันนัวเนียให้ไม่ไม่ไม่ชีวิตอยู่สุขสบายเกินไปก็ถือว่าเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
ว่าอย่าให้ใช้ใช้อำนาจตามอำเภอใจนะ
อืม
ย่ามใจนะ
ค่ะ อืม
คิดว่าทำแล้วผมผิดอะไรนี่ไง
อืม
เนี่ยว่าผมผิดอะไรนี่ไงนี่ไงที่เขาไปฟ้องเนี่ยทุกวันเนี่ย
เนี่ยๆเขาฟ้องกันเนี่ย
คดีต่างๆ กำลังทยอยมาคดีต่างๆเนี่ยคือผมผิดอะไรตรงนี้จะผิดหรือไม่ผิดก็รอศาลสั่งกันแล้วกัน
อืม ค่ะ นะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้อหาที่ ที่ทางเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศฟ้อง ก็คือบริหาร เอ่อ ดำเนินผิดพลาด รัฐบาลดำเนินการผิดพลาดเรื่องโควิดนะคะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เนี่ย แล้วก็นโยบายบริหารจัดการที่สร้างปัญหา ทำให้ประชาชนเสียชีวิต ทั้ง ๆ ที่สามารถป้องกันได้
อืม
แล้วก็มีว่าใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า ขัด
อ่าเนี่ย
กับรัฐธรรมนูญ ไม่ปฏิบัติหน้าที่
อ่า
ขัดกับรัฐธรรมนูญ
อืม
เนี่ย มีเรื่องละเว้นด้วยอะ
นี่ล่ะคุณผิดอย่างนี้ล่ะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
คุณผิดอย่างนี้ล่ะเยอะแยะแค่นี้เพียงพอไหมอิ่มไหมไม่อิ่มวันนี้มีอีก
อืม <chuckles> อุ๊ย มีหลายมาตรามากอะ ที่คุณหมอกมลพันธ์ออกมา เยอะอะ ทั้งขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
ทั้งมีประมวลกฎหมายอาญา นู่นนี่นั่น เยอะ หลายมาตราเลย เนี่ยค่ะ โอ้ นี่
อืม
<chuckles> เรื่องโควิด
<chuckles>
ค่ะ พี่โส <chuckles> อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเบรกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวจะวกกลับมาเรื่องของคุณลุงป้อมนะคะ
ครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องวัคซีนด้วย ก็วันนี้มีประเด็นว่าทางคุณอนุทินว่ามีการพูดถึงเรื่องของพี่โสจำได้ไหมที่เขา เขาโกงอะ เปิดแก้เข้าไปคอมพิวเตอร์แล้วก็
อ๋อใช่ใช่พวกที่เป็น
เอ่อ ใส่ข้อมูลวัคซีนอะ
รับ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 จัดคิว
จัดคิว
ฉีดวัคซีนใช่หากินกับคิวฉีดวัคซีนหัวละพันใช่
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็ได้ไปแบบหลายล้านอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
สิบแปดล้านมั้ย สิบแปดล้านทั้งหมดฮะ
ไม่ถึงพี่โสแต่ก็เยอะแล้วอะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าหลาย ไม่ ไม่หลายวันนะ มัน มันสั้นๆ แต่ว่าได้เงินไปพอสมควร
ใช่
ก็มี
ใช่
มีของผู้จัดการเขาลงไว้ว่ามาเปิด เอ่อ เบื้องหลังว่าเขาทำอะไรกันยังไง อะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันใหม่ค่ะ
โอเคครับโอเค
ค่ะ
ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ